หลวงพ่อเอกผู้ชายหรือผู้หญิงก็ครับผู้หญิง หลวงพ่อเจ้าคะ ประมาณ4 ปีที่แล้ว ขณะที่ลูกกราบหลวงพ่อที่วัดท่าซุงหลังจากการเจริญพระกรรมฐาน ปรากฏว่าหมาของหลวงพ่อมันเยี่ยวรดหนู อีกแล้ว
ว่าไป
ไม่ทราบว่าจะเป็นมงคลอัปมงคลประการใดจะแก้วิธีไหนกรุณาหน่อยเถิดครับ
อันนี้ฉันจะเล่าให้ฟังสักคนนะ
ครับครับ
มีหมาฉันตัวนี่มันถอยหลังไปปี09
อ๋อ
ตอนนั้นจะไปช่วยที่วัดสะพานจังหวัดชัยนาท
ครับ
หมาจะเลี้ยงไว้12ตัวก็ไปด้วย นี่มีนายทหารชั้นประทวนในทหารอากาศคนหนึ่ง
ครับ
ที่ละขาดนะ ถ่ายเขาเวลานั้นเป็นพันจ่าเอก แกยืนอยู่จะหมาไปยกขาฉี่ ขากางเกงสบายใจ
อ๋อ
แกเอ๊ะถามไปไงก็จะดูหมาก็เกรงใจแล้วบอกถ่าย
ครับ
เองต้องเป็นนาวาโทแน่
อ๋อ
ในเวลานี้เป็นนาวาโทอากาศโทมาหลายปีนะ จากพันจ่าจากหลายปีเข้ามากี่ปีหลายนะเกือบ10
โอ้
ปีนะ
เอ๊นี่
นี่ไปก็พยายามให้หมาเยี่ยวรถให้ได้
โอ้ที่ไม่มียศก็จะได้มียศ
ใช่
ไม่มีลาภก็จะได้มีลาภ
อันนี้เป็นเรื่องจริงๆนะ
ลาภลาภลาภ
แกก็ตกใจคนยืนตั้งหลายคนพลทหารด้วยกันนะไม่เยี่ยวจะได้ก็ไปเยี่ยวเฉยๆหน้าทาง
ลาภ เอวันที่
แกก็ทำท่าทำใจไม่สบาย
ลาภลาภ
พอไม่เป็นไรแกสบายใจได้ยังไงแก ยศสุดท้ายของแกต้องเป็นนาวาอากาศโทแน่
โอ้
เวลานั้นอย่าลืมว่ายังเป็นพันจ่าเอกอยู่นะ
ครับครับ
เห็นไหม
งั้นก็คนที่
เรียกว่าผู้จปร
ครับครับ
อะไรนะ
จอปล
คือเลื่อนจากจ่าเป็นในเรือ
แหมทหารนี่ไม่เคยรู้นะเลย
จปร
จอปล
จากจ่าเป็นในร้อย
อ๋อ ได้แปลนะ
ใช่
อ๋อจอปลจ่าไปเลย ใช่ จ่าไปร้อยโอ้ ครับ
จำไว้นะ
ครับครับ โอ้นี่ได้ศัพท์ใหม่นะ
ใช่ใช่อย่าลืมเขาเป็นจปรรุ่นไหน
ครับครับ
ก็เป็นจปรเหมือนกัน
นี่ถ้าไม่มีหมาเยี่ยวรถนี่ไม่ได้จอปลเลย
ใช่ใช่
โอ้ อย่างนั้นก็ประกาศเลยว่าวันที่4 มีนาถ้าใครอยากจะร่ำรวยก็
แต่หมาเยี่ยว
ที่วัดอาตุงเลยนะ
เขาจะเยี่ยวไม่ไหวไม่เป็นหมา
ครับ
ต้องหลบเขา